จังหวัดน่าน จังหวัดที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความงดงามของธรรมชาติและวัฒนธรรม จังหวัดน่านมีทุกสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องการ เริ่มต้นการเดินทางของคุณด้วยการนั่งรถรางเพื่อชมเมืองเก่าน่าน ผ่านสถานที่สำคัญและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ พร้อมทั้งสถาปัตยกรรมโบราณ วิถีชีวิตชาวเมืองน่าน ต่อด้วยการเยี่ยมชมวัดภูมินทร์ที่นี่คุณจะได้เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียง กระซิบรักบันลือโลก ซึ่งสะท้อนถึงความรักและวัฒนธรรมท้องถิ่น วัดพระธาตุแช่แห้ง เดินทางไปยังวัดพระธาตุแช่แห้ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีเถาะ ชมความงดงามของสถาปัตยกรรม และบรรยากาศที่เงียบสงบ เยี่ยมชมวัดมิ่งเมืองที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองน่าน ชมพระอุโบสถที่งดงาม และประติมากรรมที่ละเอียดอ่อน เยี่ยมชมบ้านบ่อสวก หมู่บ้านที่ชนะเลิศการประกวด ชุมชนท่องเที่ยวสร้างสรรค์ล้านนาตะวันออก ประเภท Color of Life and Diversity และยังกวาดรางวัลด้านการท่องเที่ยวมาอย่างมากมายที่นี่นอกจากจะได้สัมผัสกับวิถีชาวบ้าน แล้วก็ยังจะได้เรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และฐานเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้าน วราภรณ์ผ้าทอ ไปชมการทอผ้าที่วราภรณ์ผ้าทอ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผ้าทอที่มีชื่อเสียง ชมการทอผ้าด้วยมือ และแวะช็อปผลิตภัณฑ์เป็นของฝากได้อีกด้วย เยี่ยมชมกลุ่มสตรีทอผ้าเมืองบ้านหนองห้า ที่นี่นอกจากคุณจะได้ชมการทอผ้าแล้ว ยังจะได้เรียนรู้เทคนิคการทอผ้าโบราณแบบดั้งเดิมอีกด้วย ปิดท้ายการเดินทางที่วัดบุญยืน ตั้งอยู่บริเวณใจกลางของเมืองเวียงสา มีอายุกว่า สองร้อย ปี ที่นี่มีพระพุทธรูปประธานในวิหารปรางประทับยืน ขนาดสูง แปดศอก ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดเชียงยืน น่านกระซิบรัก รอให้คุณมาสัมผัสอยู่นะ